ด่านที่ 2 หลังจากเบปปี้ลงจากรถ เขาจะขึ้นมาพร้อมกับถังแก๊สอยู่ข้างตัว ซึ่งทำให้เขาตัวพองเหมือนกับลูกโป่ง ในการโจมตีนี้เบปปี้จะสร้างลูกโป่งรูปหัวสุนัขฟันแหลมที่ปล่อยออกมาจากท่อทั้งสองฝั่งพุ่งชนใส่ผู้เล่น ในด่านนี้เป็นต้นไปจะมีรถไฟเหาะผ่านฉากต่อสู้เป็นระยะ ผู้เล่นจะต้องคอยกระโดดหลบและข้ามตรงส่วนที่มีหุ่นนั่งอยู่ ผู้เล่นสามารถดูสัญญาณของรถไฟเหาะว่าใกล้มาหรือยังได้ที่ฉากด้านหลัง หลังจากที่ทำความเสียหายมากพอหัวของเบปปี้จะลอยออกไป ด่านที่ 3 เบปปี้กลับมาพร้อมกับม้าหมุน2สี โดยม้าสีเหลืองจะปล่อยเกือกม้าสีเหลืองออกมาเป็นแถวแต่จะเว้นไว้1เกือก โดยผู้เล่นจะต้องหลบในจุดที่เกือกม้าเว้นไว้ ผู้เล่นอาจจะต้องระวังการกระโดดในม้าสีนี้ เพราะอาจจะชนกับแถวเกือกม้าโดยไม่ตั้งใจ ส่วนม้าสีเขียวจะยิงเกือกม้าออกมา 2 อัน 2 รอบ มีการเคลื่อนไหวในรูปแบบคลื่น แต่บางครั้งเกือกม้าก็ออกมาเป็นสีชมพูทำให้ผู้เล่นตกไปที่มันได้ ในตอนนี้ความเร็วของรถไฟเหาะมีความเร็วเท่ากับการเดินของผู้เล่น เมื่อทำความเสียหายมากพอเบปปี้จะหล่นจากอานม้า แต่สุดท้ายเบปปี้จะปรากฏตัวเป็นเครื่องเล่นที่แกว่งเก้าอี้ไปรอบๆ ผู้เล่นสามารถยืนบนเก้าอี้นี้ได้ ในร่างนี้เบปปี้จะปล่อยเพนกวินตัวเขียวกลิ้งออกมาจากปากของมัน และเหล่าเพนกวินจะโจมตีผู้เล่นด้วยการเสกลูกเบสบอลใส่ผู้เล่น พวกเพนกวินสามารถกำจัดได้และมันจะถูกกำจัดทั้งหมดหากรถไฟเหาะผ่านมา